ก่อนที่เรา จะได้รับฟัง ทบทวนโอวาทอันทรงคุณค่าจาก ใครคนหนึ่งหรือหลวงพ่อธรรมชโย สำหรับพระภิกษุครับ เราก็ทำตามหลักวิชาที่ หลวงพ่อได้ให้ไว้ แล้วก็สาธุชนท่านธนบดีทุกท่านด้วยนะ ใครนึกถึงบุญปลื้มบุญณช่วงนี้ก็จะเป็นประโยชน์มากในการรับฟังโอวาทบุญจะเกิดขึ้นอย่างเต็มที่ ทบทวนโอวาทก่อนเดินพิจารณาภัตตาหาร ในโครงการเดินธรรมยาตรา บูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ปีที่ 14 เดินบิณฑบาต ให้พระ เดินเจริญสมณธรรมไปเรื่อยๆ ให้ธรรม ของสมณะบังเกิดขึ้น ให้เห็นดวงเห็นองค์พระใสๆ ก่อนที่เราจะไปโปรดใคร ถ้ายังไม่มีธรรม เขาโปรดเรา ดูสิว่าใครโปรดใคร ถ้าเราไม่มีธรรม อย่างนี้ก็ขาดทุน อินะบริโภค ฉัน แบบเป็นหนี้ ต้องเป็นเจ้าหนี้สิ ต้องเป็นเนื้อนาบุญ บำเพ็ญสมณธรรม ธรรมของสมณะ ง่ายนิดเดียวแค่หยุดนิ่ง ใจอยู่ก่อน อยู่จนหยุด พุทธะเกิด ชีวิตอันประเสริฐก็เกิดเจิดจ้าขึ้น เราจะฉันด้วยความเป็นหนี้ หรือฉันด้วยความเป็นนาย ฉันแบบสมณะ ต้องให้เห็นพระในตัว อย่างน้อยก็นึกถึงพระในตัว บทฝึกของสมณะ ต้องนึกถึงพระในตัว เป็นพระนอกพระใน อย่างน้อยก็ดวงใสๆ ต้องเรียนรู้เรื่องการฉัน ว่าเรา จะฉันด้วยความเป็นหนี้ หรือความเป็นนาย ต้องฉันแบบสมณะบริโภค จะได้เป็นต้นบุญต้นแบบ มาเป็นสมณะแล้ว ต้องแตกต่างจากคฤหัสถ์ ต้องเอาใจมาอยู่จนหยุด พุทธะเกิด ฉันอย่างนี้ ผู้ที่ฉัน บุญเกิดขึ้นด้วย ฉันอย่างไรให้บุญเกิดขึ้น ก็ต้องเอาใจมาหยุดกลางกาย บุญจะเกิดขึ้นตลอดเวลา ฉันไปอาหารก็หล่อเลี้ยงกายหยาบ บุญก็หล่อเลี้ยงกลางกาย เราจะได้ใช้เวลาในเมืองมนุษย์อย่างมีคุณค่าทุกอนุวินาที ถ้าเราฉันขับถ่าย อาหารใหม่ อาหารเก่า จะเอาเข้าเอาออก ก็เอาใจมาอยู่กลางกาย บุญก็เกิดตลอด พระเก่าพระใหม่ใจต้องหยุด เป็นทางมาแห่งบุญได้ตลอดในเพศสมณะ บุญต้องเกิดตลอด บุญก็มีทั้งทาน ทั้งศีล ทั้งภาวนา ไม่ว่าจะทานการให้ หรือทานเข้า ก็ต้องเป็นทางมาแห่งบุญ บุญจะเกิดขึ้นตลอด ถ้าใช้ชีวิตสมณะเป็น เรื่องถวายภัตตาหาร ญาติโยมเราถนัด ยิ่งเห็นพระฉันอร่อย ยิ่งปลื้ม บางรูปตั้งแต่บวชยังไม่เคยอร่อยขนาดนี้ อิ่มอร่อย ย่อยง่าย ถ่ายสะดวก โยมถวายอร่อยอร่อย กลับไปรวย
สาธุ
ให้รวยอร่อยอร่อยเลย
สาธุ
ทบทวนโอวาทจากใครคนหนึ่ง สาธุ สาธุ สาธุ